ทุกคน วันนี้ตามีอะไรจะมาเล่าให้ฟัง เอ้า ทุกคนตามีอะไรจะมาเล่าให้ฟังนี่ เห็นไหมพวกเธอมีสินค้าแล้วเห็นไหมอู้ตาทำไมสวยจังเลยใช่สวยไหม วันนี้เราขายตั้งแต่เมื่อวานแล้ว นี่คุณแม่เธอเป็นเซลล์ขายเลยนะ โอ้แล้วคุณตาเงินที่ไหนมาลงทุนนี่ก็คุณปู่คุณย่าไง คุณปู่คุณย่าให้มาไงตาก็ปรึกษาคุณปู่คุณย่า นี่ก็คือไอเดียของคุณปู่คุณย่าด้วย จริงเหรอครับตาจริงครับใช่ FC จะสนับสนุนอ๋อพวกเธอ <laughs> น้ำโชคสวยไหมลูกอุ๊ยสวยมากเลยครับคุณตาแล้วมีผมอยู่ไหมอยู่มีสิ อ่ะ หญิงแล้วหญิงล่ะอยู่ตรงไหนโอ้หญิงเธอมองชัดๆเธอก็อยู่ตรงนี่ไงตรงกลางไง สวยจังเลยคุณตา พวกเธอต้องช่วยกันสาเอ้ยพวกเธอต้องเป็นเซลล์ขายนะใครจะขายได้เยอะกว่าเพื่อนเนาะ เนาะเธอขายเป็นไหมเนี่ยนะ หนูขายเป็นตาเอามาเลย อ่ะ แม็กกี้เธอขายเป็นไหมถ้าใครขายอะ เดี๋ยวตาจะให้เปอร์เซ็นต์ มาเวล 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 นี่ ตาจะขายนี่อยู่นะเนี่ย พวกเธอไม่ช่วยกันขายของเลยนะ ตาสวยจังเลยหนูอยาก โอเคเอาเดี๋ยวตาจะเอาลงนะห้ามนะ นั่นนะนำโชค <laughs> นำโชคเธอไปขายนะเธอไม่ใช่มาเล่นนะ นำโชค นำโชคนำโชคจะกัดอย่างนี้อยู่เดี๋ยวตาจะกดเนี่ยเนาะ ยังไง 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 ทุกคนดูดิน้ำโชคอะ น้ำโชคอะกัดเสื้อขาดหมดเลย น้ำโชคนี่ ต้องโดนดุนะเนี่ย ทำท่าอะไร action อาจจะถ่ายไหมจะถ่าย ทุกคน ตา พี่หมาตาผมเป็นพรีเซนเตอร์นะ พี่หมาเธอเป็นพรีเซนเตอร์เลยเหรอ อ่ะนี่ดูตัวดูตากดนะ นี่นะมันมีเสียงด้วยเห็นไหม เห็นไหม อันนี้ ต่อแล้วทำไมมีเสียง อ๋อมันมีเสียงได้พี่มาร์คแต่ไม่จำเป็นที่เราต้องใช้เสียงแค่มีกิมมิคเฉยๆ แต่เราไว้เนี่ยคือเป็นโมเดลไว้โชว์ ไว้ นำโชคฉันเพิ่งจะดุเธอไปนะ จะหยีฟันอีกนะ ทุกคน ตอนนี้ เด็กๆกำลังแบบว่า ต่างคนต่างจะมาช่วยขายพี่มาร์คยังไงลูก ผมจะช่วยตาขาย ดีมากดีมากช่วยกันขาย ช่วยกันขายนะทุกคนนะ ถ้าใครขาย ได้หลายคัน ได้เยอะสุด เดี๋ยวตาจะให้ ให้อะไรดี ให้ดาว <laughs> นะพวกเธอช่วยกันขายแล้วพวกเธอก็จะได้ ไว้ใช้จ่ายกัน ผมอยากช่วยตาขายจังเลย ตาแล้วของพอขายไหม ยังไม่พอ ของยังไม่พอเลยของยังมาไม่ถึง โอ้ตาลงทุนเยอะไหม เยอะสิพี่มา คุณปู่คุณย่าลงทุนให้ตา โอ้ โอเค โอ้ ผมรัก คุณปู่คุณย่า โอเค เธอก็เป็นเด็กดีกันรู้ปะ อย่านี่เลยนะ อย่าดื้ออย่าซนนะ เวลาตาพูดอะไรนำโชค เธอนี่ คางใส่คนอื่นนะ ทุกคน วันนี้ผมเอารถมาโชว์ ก็เด็กๆก็ตื่นเต้นกัน ตื่นเต้นนะดูโดยเฉพาะ ทุกตัวเลยนะหญิงก็งงๆ ตา รถเหรอ หญิงอยากนั่งอ่ะหญิงเดี๋ยวเราได้นั่งแน่ โอเค มาเวล แต่วันนี้อากาศเย็นทุกคนเขาก็เลย ยังไงยัง พี่มาดูแลนำโชคหน่อยนะ ตาไม่ชอบเลยที่มาแง่งใส่กัน ไม่ชอบเลยนะคางใส่ก็ไม่ได้ มาหยีฟันใส่ก็ไม่ได้ เข้าใจป่ะ นาโนะโดน นาโนะพอผม อันนี้ดุนู่นนะวิ่งไปนู่นแล้วไม่อยากฟังนาโนะเขาบอก นะ เข้าใจป่ะเข้าใจทุกคนนะ นะ โอเคนะพวกเธอทุกคน เนี่ยตาบอกให้ฟังนะ ตาบอกให้ฟังนะนำโชคเธออย่าใช้แง่งอย่างนี้ อย่างแง่งอย่างนี้ตาเพิ่งจะพูดอยู่นะ จะแง่งนะ จะไม่จำหรือสมองเธอเนี่ยฮะ ไม่ใช่นะ นั่งกันไม่ได้ เขานั่งกันเป็นระเบียบเนี่ยเห็นไหม ดูให้ดูพวกพี่ๆเธอนั่งเป็นระเบียบ เห็นไหมเขานั่งเป็นระเบียบเนี่ยเขานั่งฟังกันเนี่ยเขานั่งฟังกันปราศัยเนี่ยฮะ นำโชคเธออย่างแง่งนะ นำโชค เอ๊ สอนยังไงเนี่ยฮะโนะเธอเป็นรองหัวหน้าเธอดูแลด้วยนะ ไปอธิบายนำโชคด้วยว่าตาไม่ชอบเลยไอ้เสียงแง่งอย่างเงี้ย ดูแม็กกี้เลย <laughs> แม็กกี้ อ้าวทุกคนตาจะอธิบายให้ฟังนะว่ารถนี้มันเป็นยังไงมั่ง มันสามารถเปิดประตูได้ด้วยเห็นไหมเนี่ยมีรูปพวกเธออยู่เห็นไหม เนี่ยเปิดประตูได้จริงเหรอครับ ตาจะอธิบายเวลาพวกเธอขายรถอ่ะพวกเธอจะได้อธิบายถูก เข้าใจปะ หญิงยังไม่เข้าใจ <laughs> โน หนูรู้แล้วตาหนูทำเป็น โนเธอนี่อวดเก่งมากเลยนะฉันอธิบายยังไม่จบเลย อธิบายยังไม่จบพวกเธอก็รู้กันหมดแล้ว ทุกคน ก็ คือ ก็ผมก็ คลิปผมก็จะมี สินค้ามาทายอิน บ่อยนะเพราะว่ามันเป็นสินค้าของพวกเราเองเนาะ ก็เราไม่มีช่องโฆษณาเราก็โฆษณาสำหรับในคลิปเราเนาะเนาะก็ใครจะไปว่าทา ก็หนูขายอยู่มันเป็นช่องของหนูอ่ะ จ้ะจ้ะโอเคเธอนี้ ทุกคนก็ ตอนนี้เด็กๆก็รับรู้กันแล้ว ว่าพวกเขามีสินค้า <laughs> แต่พวกเธอ ก็อย่าทะเลาะกันนะ อยู่ด้วยกันดีๆเห็นไหมดูเมื่อกี้ นำโชค ต้องอบรม ฮะนำโชคเธอต้องอบรมเป็นพิเศษแล้วเนี่ย นำโชคแง่งจากคนอื่นนะคือเขาแง่งแบบเวลาคนอื่นมากอดผมอะไรเงี้ย เขาอยากจะกอดอยู่ตัวเดียวอะนำโชคมันเป็นไปไม่ได้ลูก ตามีตั้งกี่ตัวเนี่ยนะ ไหนลุงจอนนี่ก็จะมา ลุงจอนนี่ก็มาอยู่บ้านเราอยู่นะจอนนี่ก็พ่อเธอไงนำโชคพ่อของเธออะ แต่ลุงจอนนี่อะทุกคน ลุงจอนนี่ช่วงนี้มันช่วงติดสัตว์อะเขาไปเที่ยว เขากลับมาก็มาเนี่ย เขาไปเที่ยวหลายชั่วโมงเที่ยวก็กลับมาเช้าเงี้ย มาวินก็เหมือนกันถามพ่อแม่เขาแล้วไปติดสาวนู่นบ้านกลางบ้านนะ แต่จอนนี่ผมยังทำหมันไม่ได้ทุกคนหนึ่ง ผมยังไม่คุ้นเคยเลยต้องรอคุ้นเคยก่อนสองก็คือว่า เราต้องรอฤดูกาลนี้ผ่านไปก่อนฤดูติดสัตว์ตรงเนี้ยผ่านไปเพราะมันอยู่ช่วงค่อมอยู่และสามผมก็ยัง ไม่รู้ว่าจะเดินทางยังไงเวลา พาจอนนี่ไป เนี่ยเพราะว่าหนึ่งกรงผมก็ไม่มีแล้วกรงพังหมดแล้วพวกเด็กๆทำพังหมดเลย ก็เดี๋ยวผมค่อยหาวิธีเพราะว่า ผมยังไม่รู้ผมจะทำยังไงเลยทุกคนเพราะว่าผมจะเอาไปยังไงเพราะว่าจอนนี่มันไม่มีใครจับได้แล้วทุกคน ผมก็ยังไม่มั่นใจ 100% ในการเวลาผมอุ้มเขาจับเขาเพราะเรายังไม่สนิทเหมือนซอมบี้ 100% ผมต้องรอให้เราสนิทกันมากๆแล้วอุ้มไปอะไรอย่างเงี้ย เพราะอย่างน้อยเขาก็ผ่านมาหลายวาระแล้ว คือมันจะผ่าน ไปสักหน่อยก็ผมว่าไม่เป็นไรว่าเดี๋ยวเราก็ต้องทำอยู่แล้วเพราะว่าเราเป็น step step อะทุกคน เนาะเพราะว่าผมก็ เวลาน้อยแล้วก็ส่วนใหญ่เวลาผมมาหาเด็กๆนี่ ก็ต้องมาหาตลอดเลยทุกคนผมทิ้งเขาไม่ได้ ไม่ใช่ว่าผมหายไปเลยนะ บางทีผมไม่ถึงชั่วโมงผมก็ต้องมาหาเขาแล้ว ต้องมาคอยดูเนี่ยเขาก็จะ ดื้อจะซนตามภาษาเขาก็ดูนำโชคดิ นำโชคนี่คือสอนแล้วสอนอีกเขายังนี่เห็นไหมเขาชอบกัดอะเห็นไหมเสื้อเขาขาดเลย แล้วตอนนี้เขาก็ยังเบานะคือ แต่ก่อนนี้พวกนี้มาใกล้ผมนี่ไม่ได้นะเขาแง่งเขาจะกัดเลยแล้วตอนนี้ผมดุเขาไง ดุผมต้องใช้เสียงเข้มถ้าไม่งั้นนะไม่ได้ ถ้าเราจะมาอ่อนหวานตลอดเวลาไม่ได้เราต้องเข้มเลยเขาเขาจะเข้าใจไม่เข้าใจเราต้องนี้ แต่เราต้องทำท่าทางดุเขาอะ คือทุกคนเขาก็จะรู้พอเขาหยีปากหรือแง่งใส่เนี่ย เขาก็จะรู้ว่าเขาจะโดนทำโทษ โดนตาดุ อย่างเงี้ย นะพี่มาก็เป็นพี่ใหญ่แล้วต้องคอยสอนน้องนะไม่ใช่ชวนน้องเล่นนะ นะ โอเคนะสรุปก็คลิปนี้ผมก็ เป็นคลิปที่ <laughs> เอาสินค้า มาให้เด็กๆดูว่าพวกเธอมีสินค้ากันแล้วนะ ก็โอเคครับผมทุกคนก็ ดูดินำโชคนี่ <laughs> โกรธก็โกรธไม่ลงนะนำโชคเอ้ย เขาเป็นหมาทุกคนโอเคเราก็โกรธได้นะ เวลาเขาดื้อเขาอะไรแล้วเราก็โกรธมันเป็นธรรมชาติแต่เราก็ ต้องกลับมาสติหรืออารมณ์โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ <laughs> เอารถ <laughs> เอาสินค้ามา เล่าให้เด็กๆฟังว่าเป็นไปมายังไงก็คือเด็กๆก็ถามว่าหูตาลงทุนยังไงตาบอกลงทุนหลายเหมือนกันเพราะตาสั่งของ แล้วตาก็ <laughs> คุณปู่คุณย่าท่านก็ เอาเงินมาทำทุนนะผมก็บอกเขาผมก็เล่าให้ ท่านฟังทุกรายละเอียดทุกคนก็ ท่านก็สนับสนุนยินดีมากๆเลยนะทุกขั้นตอนผมขอบคุณมาก FC ที่สนับสนุนที่ สั่งจองสั่งซื้อก็ตอนนี้เดี๋ยววันนี้ผมก็จะไปส่งเนาะล็อตแรกเนาะ ก็เดี๋ยว ล็อตที่2ก็จะเดี๋ยวยังไงผมส่งแล้วผมก็จะเล่าให้ฟังโอ้แจ็คสัน <laughs> ดูแจ็คสันดิทุกคน เธอเหมือนคนเลย เหมือนคนเลยแจ็คสัน แจ็คสันไม่ต้องเครียดแจ็คสันเธอไม่ต้องเครียดเธอขายได้อยู่แล้วเธอไม่ต้องเครียดอะไรเนี่ยเธอเซลล์ขายรถขายเก่งอยู่แล้วเนี่ยแม่เธอยังขายได้ตั้งกี่คันน่ะ 7-8 คันน่ะฮะพวกเธอก็ต้องขายกันให้ได้ ทุกคน แจ็คสัน แจ็คสัน ทำไม แจ็คสัน ทำไมหนูน่ารักอย่างนี้ ทุกคน ทุกคน ทุกคนดูแจ็คสันดิ แจ็คสัน แจ็คสันโอ้ยแต่ลุงเจมส์จิไม่เห็นเธอนี่โอ้โหเขาคงกรี๊ดเลยนะเนี่ยว่าเธอทำไมน่ารักอย่างนี้ ดูทำหน้าน้ำตาเลยเหมือนคนอะไรปานนั้นน่ะโอ้ ลุงแจ็คสัน เนาะเธออย่ามาบังลุงแจ็คสันนะ ทุกคน ก็ท้ายคลิปนี้คือรีวิวนะรีวิวลุงแจ็คสันนะคือเขานั่งเหมือนคนเลย จริงว่าตาอะไรหนูก็นั่งเป็นนะตา เนาะ เนาะ ทุกคนก็ถ่ายคลิปนี้ผมก็ให้ดูอะไรภาพที่มันน่ารักเนาะเราไม่เคยเห็นแจ็คสันนั่งอย่างเงี้ยนั่งดูนั่งเหมือนลิงเหมือนคนเลย <laughs> ดูมัน เนาะถ้าเธอไปวุ่นวายอะไรกับเขาอะ ฮะ แล้วเธอไปเสนอหน้ายื่นหน้ายื่นตาไป <laughs> ใส่หน้าเขา ยังไงฮะพี่บาง พวกเธอนั่งเรียงกันดินั่งเรียงกับแจ็คเหมือนแจ็คสันนะนั่งกันมานั่งนี้ มาเร็วมาเร็ว มานั่งกัน เหมือนแจ็คสัน ทุกคน เป็นลุงแจ็คสัน เนาะอะไรของเธอเธอนั่งเป็นไหมนั่งเหมือนแจ็คสันนะฮะ แจ็คสัน แจ็คสันแจ็คสันเป็นคนถือ นะโอ้ตาผมสบายมากเลย ทุกคน ก็ <laughs> เด็กๆก็ <laughs> น่ารักเนาะก็คือตอนนี้ก็ เป็นเวลาสายแล้วเดี๋ยวตาไปทำงานบ้านก่อนนะ งานบ้านรอตาเยอะแยะไปหมดเลยแล้ววันนี้ก็อากาศเย็นเลยทุกคน อากาศเย็นก็เด็กๆก็ใส่เสื้อทุกคนเลยก็ มีใครก็มีนาไม่ใช่ มีนำโชคแล้วก็หญิงเนี่ยที่เป็น ชอบกัดเสื้อเนี่ยเห็นไหมเสื้อขาดหมดเลยเห็นไหมของเขาเนี่ย คนอื่นเขายังแบบใส่เรียบร้อยเรียบร้อยที่ใส่เรียบร้อยที่สุดนะมีอยู่3คนทุกคนเชื่อว่าใคร แม็กกี้ มาเวลแล้วก็ลุงแจ็คสันดูลุงแจ็คสันดิ อ๋อ หญิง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 ทำไมเธอหอมจังเลยอ่ะเธอนอนข้างในเธอใส่น้ำหอมอ่ะ แจ็คสันเธอรู้ได้ยังไง ฉันนอนห้องอ่ะ ตา เขาดูแลดี เขาว่าใส่นวดครีมให้ฉันด้วย แจ็คสันนะโอ้ฉันอยากจะไปนอนเหมือนเธอบ้างอะโอ้แจ็คสันเธอตัวโตเธอจะไปนอนยังไง แค่ฉันกับนาโนะตาก็บอกว่าอึดอัดแล้วห้องแคบ ทุกคนนะ โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอบคุณมากที่ติดตามชมนะก็เด็กๆก็ได้มา รับรู้ข่าวสารที่ตามมาเล่าให้ฟังแล้วโอเคครับ ก็เดี๋ยว คลิปหน้าจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวติดตามอีกทีนะว่าเด็กๆเขาจะมีความน่ารักยังไงโอเคครับสวัสดีครับ